จังหวัดลำปาง ช่องวิ่งที่ 6 โรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ช่องวิ่งที่ 7 โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช และช่องวิ่งที่ 8 โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา
ช่วงเวลาแห่งการตัดสินกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับสำหรับรายการวิ่งผลัด 4x400 เมตรรุ่นอายุ 18 ปีชาย ในรอบชิงชนะเลิศ ปล่อยตัวไปแล้วนะครับ 4x400 เมตร 18 ปีชายในไม้ที่ 1 ช่องวิ่งที่ 8 นะครับ โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา และตอนนี้นะครับดูเหมือนโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่นะครับในช่องวิ่งที่ 6 กำลัง ตีตื้นขึ้นมา นี่เป็นเพียงแค่ไม้ที่ 1 เท่านั้นนะครับยังเหลืออีก 3 ไม้ให้ได้ลุ้นกัน ใครจะส่งไม้ให้เพื่อนได้ก่อนกันนะครับ และเหมือน นครราชสีมาลำปางนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับจะส่งไม้ให้เพื่อนก่อนนะครับตอนนี้เหมือนโรงเรียนกีฬานครราชสีมานะครับจะวิ่งนำอยู่ในกลุ่มผู้นำและตามมาด้วยโรงเรียนกีฬาจังหวัด เชียงใหม่ และจับตาดูนะครับเสื้อเขียวนะครับโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยานะครับลักกี้อยู่ยามาดูนะครับผม ของโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาวิ่งนำคู่แข่งไปเลยนะครับเพื่อที่จะส่งไม้กับไม้ที่3นะครับลักกี้ยูยามาดูนะครับเยาวชนที่เป็นดาวรุ่งใหม่ของวงการกรีฑาไทยนะครับของ ทีมชาติไทยของเรานะครับ วิ่งตีคู่มาโดยมีนครราชสีมาและ เชียงใหม่ตามมาติดๆนะครับกำลังจะส่งไม้ให้กับไม้ที่3ไม้ที่3ตอนนี้นะครับส่งไปแล้วนะครับมาดูว่าอันดับจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมในไม้ที่3นะครับ ที่นำอยู่ยังคงเป็นโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาและตามมาด้วยโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ตามมาด้วยโรงเรียนกีฬา นครราชสีมาโดยที่ข้างหลังไกลๆนะครับมีโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางที่กำลังวิ่งตีตื้นขึ้นมาอยู่ เข้าสู่ช่วงโค้ง 250 เมตร และจะเตรียมเข้าสู่ทางตรงโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่วิ่งตีขึ้นมาช่องวิ่งที่ 8 นะครับโรงเรียนกีฬาโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยานะครับ จะทำอย่างไร จะมีการเปลี่ยนแปลงอันดับหรือไม่เรามาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันในไม้สุดท้ายของแต่ละทีมหนองบัวแดงวิทยาและโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่วิ่งคู่กันมาอยู่ และส่งไม้ให้กับไม้สุดท้ายของแต่ละทีม โรงเรียนกีฬานครราชสีมานะครับตอนนี้ส่งไม้ให้เพื่อนเรียบร้อยเช่นเดียวกันที่นำอยู่ตอนนี้นะครับยังคงเป็นทีมจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง และหนองบัวแดงวิทยานะครับ ในไม้ที่ 4 นะครับ เป็นเจ้าโอ๊ตนะครับธวัชชัยหิมเอียดนะครับทีมเจ้าโตเพิ่งจะคว้าแชมป์100 เมตรรุ่นอายุ 18 ปีชายมาหมาดๆนะครับ วิ่งทำเกมแซงโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางให้กับทีมโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยากำลังจะเข้าสู่ในช่วง ทางตรง 100 เมตรสุดท้ายลำดับจะมีการเปลี่ยนหรือไม่โรงเรียนกีฬาจังหวัด นครราชสีมาก็วิ่งนำมานะครับ เรามาลุ้นกันนะครับจะเป็นหนองบัวแดงวิทยาโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางหรือโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครราชสีมา และเป็นโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยานะครับ ที่ได้เจ้าโอ๊ตนะครับเป็นไม้สุดท้ายนะครับผมวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่1นะครับคว้าแชมป์ในรายการวิ่งผลัด4 คูณ 400 เมตรรุ่นอายุ 18 ปีชายไปนะครับผม ที่ 2 น่าจะตกเป็นของโรงเรียนกีฬานครราชสีมาหรือเปล่านะครับต้องดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ